ยี่ดีตอนหับพี่น้องเขาสู่พระคาของพระเจ้าในรายการให้กำลังใจผ่านพระคำของพระเจ้าซึ่งพระคาของพระเจ้าสิมาถึงท่านทางหลเมื่อนี้ให้พี่น้องมีโอกาสด้เบิ่งนํกากนในหนึ่งโคลินโทบทที่13ข้อ13มพระคำของพระเจ้าหนึ่งโครินโทบทที่13ข้อ13กล่าวดังนี้บัดนี้ยักตั้งอยู่3มสิ่งคือวามเสือ่อวามหวังใจและวามหักแต่สิ่งที่ใหญ่กลัวแม่นวามหักในห้องอธิษฐานนากัน เจ้าพิดาพระลูกสรรเสริญยกย่งองถอยเกียิเกพี่องครผูรงเป็นพระเจาเออ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์ที่หักพข้กน้อยัางลายมื้อนี้ขอพระเยซูเจ้าทรงโปรดนำพาถอยคําของพระเจา้เจาจีาน้อยจะกล่าวณโอกาสต่อไปที่ให้เป็นถอยคําที่ประกอบด้วยดิตอับนาานี่มาจากพระเจา้าฟังแล้วให้นุนจิตสู้ใจพี่น้องทุกท่านในการดาเนินชีวิตในโลกนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจา้าอาเมนจากของพี่ที่เฮาได้อ่านนี้เขาได้เห็นจุดสําคัญของชีวิตกิเียน ก่อนหน้านี้ในบริบทนี้เขาเสียวมาในพระคัมหนึ่งโคลินโทนี้ซิ่เป้าเรื่องของประทานต่างๆกิจจ์นายกนั้นเมื่อมีของประท่านต่างๆหลายคนกนแตกต่างกันเมื่อมีความแตกต่างกันก็เกิดความแตกแยกเ,เกิดเกิดความเปรียบเทียบในการหลับใส่พระเจ้าในการดําเนินชีวิตอันนี้เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในสังคมริเซียนและสังคมทั่วๆไป แต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพร,ระองค์ปาถนาอยากให้กิสเสียนทางหลายมีเข้าใจจุดสําคัญในการดําเนินสิสเตียนและจุดสําคัญนั้นมีอย่างแน่บนเฮาสิบเบิ่งนากันมีอยู่สมสิ่งอันที่หนึ่งนี่คือควมเสือพระคาของพระเจ้าบอกว่าควบเสือเพิ่นว่าสุดท้ายมียังตั้งอยู่สามสิ่งคือควมเสือความวังใจและควมหักแต่สิ่งที่ใหญ่กลัวเป็นควมหักควมเสือนี่เสือในวใไรจรึงเป็นควมเสือที่ ระคำของพระเจ้ากล่าวถึงและเป็นความหมายเนาะเป็นข้อมเสือที่ถูกต้องเสืออันที่หนึ่งนี้คริสเตียนต้องเสือว่าพระเยซูกิ์เจ้านี้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูริ์เจ้านี้เป็นทางเดียวที่เห็นไอซี่ข้อเห้านี้ได้รับความม้นเสือพระเยซูกิ์เจ้านี้เป็นพระผู้ไทยให้พ้นจากบาปกรรมอันนี้เป็นพื้นฐานความเสือของคริสเตียน เพื่อนบอกว่าข่มเสือเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาได้รับขวมม้นกอน็อย้อนว่าเขาเสืออ,อ,องค์เป็นผาผูไทยเขาได้เห็นไม้สําคัญการจันกอน็อย่อนเ่าเขาเสืออ,อ,องค์นี่เห็นได้เพราะจะกข้มเสือนั้นพี่น้องเป็นกระเสําสคัญในการดําเนินสิตคริียนแต่ว่าเสืออันที่หนึ่งตงองเ,เ,เสือพระเยซูนี้เป็นองค์ผะผููเป็นเจ้าเสือพระเยซูนี้เป็นองค์พระผู้ไทยเป็นผาผููไทยและเสือพระเยซูกิจเจ้านี่เป็นคําตอบของทุกปัญหา ทุกเรื่องปรุงเป็นคำตอบเท้าขาดสันติสุขพระเจ้าเป็นผู้ประทานสันติสุขให้แก่เขาเท้าเบิดทางออกปรุงเป็นผู้ประทานทางออกให้แก่เขาพี่น้องเขาเจ็บไข้ได้ป่วยพระเจ้าเยียวยารักษาแต่บริไม้คอเขาบบไปหาแพทย์หาหมอแต่ในขณะเดียวกันท้องเสื้อพระเจ้านี้สามารถรักษาได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในพระคําของพระเจ้าในอดีตปัจจุบันและอนาคตเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นอยู่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตและฤทธิอำนาจของโป่งก็บบเคยเสื่อมสลายพี่น้อง นั้นพี่น้องพระเยซูเจ้าเป็นคําตอบเพราะฉะนั้นพระเจ้าบ่มีทางตันพง์แก้ไขปัญหาบาปพง์แก้ไขปัญหาการดําเนินชีตพงแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะฉันน้นองที่อื่นทั้งหลายให้เฮามีความเสื่อแเลยไว้วางใจในพระเจ้าไหว้วางใจในพระสัญญาของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเยซูเป็นพระผู้ไทยนี่ค์บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงหักโลกอยู่ในประทานพระบุตรอง์เดียวของผมเพื่อทุกคนที่วางใจเสื่อ ในพระบุตรอันจะบกสิบหายแต่มี้ชีวิตอันตลอดไปเป็นอยู่ในยูหันบทที่สามข้อสิบหกหนึ่งยูหันบทที่ห้าข้อห้าก็เปาเส้นเดียวกัน,นว่าผู้ใดน้อยศาสนาต่อโลกทาบู้ที่เสือพระเยซูกิจเป็นองค์พระวิญชาเพราะฉะนันน้องเมื่อห้องเสือในโลกว่าโพ้งนี้เป็นพระผู้โพห้พนจากแบบกรรมเป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้ไทยเสือโพ้งน,นั้นเป็นคำตอบของทุกปัญหาพระเจ้าจะกระทำการพีนน้อง ในห้องเสื้อแต่พระเจ้าที่บอกให้ห้องขอเลยพี่น้องเยเลมิยญญาบทที่สามสิบสามขอที่สามบอกว่าจงเอื้อนหาเขาแล้วเขาจะขานตอบเจ้าพี่น้องอยากเมือ่อเขาพี่น้องประเสินปัญหาค่วมโศกเศร้าเระเสินปัญหากับธุรกิจการงานประเสินปัญหากับการเจ็บไข้ได้ป่วยขาดสันติสุขในชีวิตพี่น้องขอพรงค์ทรงเพิ่มเติมให้กับพี่น้องแน่นอนพี่น้องพระเยซูคริสต์เจ้าเนาะห้องขอจากระองพงษ์บอกว่าวห้าขอ ปทายบุชเชตขอเชตก็บอกว่าจงมันซอกมันขคะมันขอเนาะเพราะฉะนั้นพี่เราอยากพระเจ้าหู้ว่าห้องต้องการแต่พวกยังต้องการอยาเอาขอจากตรงแต่โบเป็นแบบขอท่านพี่น้องแต่ขอแบบหายเกียรติเหมือนกับลูกกับพ่อแม่เนาะโบไปลอยไปหลักเอาเลยเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นพี่น้องพระเจ้าเนาะให้รักการไ้เพราะฉะนั้นพี่น้องห้องเคื่องเสื่อสำคัญเนาะเครือ่องเสื่อพระเจ้าเป็นผ้าปูสางพระเจ้าเป็นผระผูไทย พงค์ทรงดำรงอยู่และพงค์เป็นผู้ตอบปัญหาทุกอย่างในสิวิตของเขาวิคิเตียนนั้นพี่้องบอเดดเด่เป็นสิวิธีโดดเดี่ยวแต่เป็นชีวิตที่มีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในสีวิตของเขาแต่พี่อออ้องอยากขอเหาใจพี่้องมีเงินไขไเลยนาะแม้นพระเจ้าสัญญาาสิตอบเฮามขข,ขแต่พระคำของพระเจ้าไว้ใจไดพี่อ้องยูฮันบทที่15ขหอทีเจบอกว่า ถ้าเจ้าทั้งหลายให้เขาสนิทอยู่ในเขาถอยข้ามของเขาฟังอยู่ในพวกเจ้าทถอแล้วพวกเจ้าปาธนาสิ่งในจงขอและสิ่งนั้นจะเกิดมีแก่พวกเจ้ามีเงินไขอยู่พี่น้องให้เขายังพี่น้องเข่าสนิทอยู่ในพระเจ้าอยู่ในพระค้ามของพระเจ้าให้ถอยข้ามของพระเจ้าฟังอยู่ในส่วิจิตใจของเขาหมยควยอย่างพี่น้องไมยค่าเขาเสื่อในพระสัญญาของพระเจ้าเขามีพระคําของพระเจ้าหรือเสื่อในพระสัญญาของปรองข่มเสื่อพี่น้องเนาะ เป็นพื้นฐานสําคัญสิ่งที่สองพี่น้องจุดสําคัญของการดําเนินสีลเซียนนั้นคืออย่างพี่น้องควบหวังมีควบเสื่อหรือมีควบหวังควบหวังพี่น้องหวังแบบใดบ้างนีหวังนันที่หนึ่งเมื่อเขามาเสื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องเขาหวังว่าเขาสิได้อยู่กับพระเจ้าเมื่อเขาจากโลกนี้ไปไาอยู่แผ่นดินสวรรค์กับพระเจ้าอยู่ตลอดไปเป็นนินดนี่คือควมหวังในการมาเป็นศีลเซียนของเขาเพราะฉะนั้นพี่น้อง ความหวังอันนี้พี่น้องจะโบมีมืออย่างพี่น้องสูญหายถ้าเขายังตั้งมั่นในความหวังที่เขาได้ประกาศพี่น้องพระคำของพระเจ้าจงยึดมั่นในความหวังที่เจ้าประกาศที่เขา,าเขาได้รับพี่น้องเพราะนันนิษฐาอันที่หนึ่งมาเป็นกิเลสคือหวังอย่างพี่น้องหวงังจะไปอยู่กับพระเจา้าเนาะอ,อันนี้เป็นความหวังที่หนึ่งสองอย่างพี่น้องหวังว่าสิได้รับการรักษาจากพระเจา้าการปกป้องคุ้มครองจากพระเจา้า เพลงสรรเสริญบทที่4 CS ไปอย่างได๋พี่น้องจากโอที่หนึ่งเป็นต้นไปเลยว่าถ้าผู้ใดมาเพผงผ้าในพระเจ้าพี่น้องเฮาสินับพรปลอดภัยนเนาะเฮาหวังแต่เฮาก็ต้องเข้าเพผงในพระเจ้าพี่น้องเป็นคริสเตียนนะเฮาจะบ่วิ่งบ่บ่จะแล่นไปหาทางอื่นไปเพผงแนวอื่นไปเพผงพีเพผงมังโบแม่นเนาะพี่น้องเฮาเพผงพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่บ่แม่นสิไปเสียงโศกเสียงซีพี่น้องบ่เป็นคริสเตียนเนะาะหวังถึอหัวยหวังถึอเล็กพี่น้องคริสเตียนหลายคนเนาะดีดนล้น บริไมค์เขาบอกเฮาเห็ดเบียดเลยพี่น้องเฮาเห็ดแต่ว่าเห็ดในทางที่ถูกต้องเห็ดในทางที่บูผิดต่อพระคําของพระเจ้าค่าข้ายในทางที่บูผิดต่อพระคําของพระเจ้าแต่เขาจะบูไปสื่อเหล็กแทงหัวพี่น้องเป็นกี่เสียงเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาหวังว่าจพระเจ้าจะพกปักหลักษาเขาให้พ้นจากม่านสัวหายจากสิงสัวหายจากการทดลองต่างๆพระเจ้าจะสิประทานใส้สลายกก่ยวเขามีความหวังพี่น้องหวังยังอีพี่น้อง หวังจะได้รับการเลี้ยงดูจากพระเจ้าพี่น้องเนาะเจ็บไข้เด็ป่วยก็หวังว่าพระเจ้ารักษาการเลี้ยงดูพี่น้องการเบิ่งแงงการเลี้ยงดูของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเขาเป็นคริสเตียนเป็นผู้ชิ่เสือในพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเฮาเสือพระเจ้าเลี้ยงดูคือกับพ่อแม่ของเลยพี่น้องพ่อแม่มีเขามีปลามีเงินสิบ่ให้ลูกใส่ให้ลูกกินเป็นไปบบได้พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องหวังว่าพระเจ้าเลี้ยงดูเฮา อยู่ในเพลงสรรเสริญบุที่เศาสามพี่น้องเขาอ่านจากโคดินพระเจ้าเรียกดูเขาเหมือนกับเรียกแกเขามีความหวังเลยพี่น้องและคนมีความหวังเป็นคนที่มีความสื่นสมยินดีพี่น้องสื่นสมยินดีในองคพ์พระเจ้าเถึงว่าเกิดปัญหาสิ่งต่างๆรอบข้างบ่ค่อยเอื้ออํานวยพี่น้องแต่เขาสื่นสมยินดีในพระเจ้าเพลงของเขาลองเนียความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของขา้า้าปัญหาเขามาห้าจมห้าวุ่นห่าไวไหวกบปัญหาพี่น้อง เขาก็สีโศกสีเศร้าแต่เฮาจดจ่อที่พระเจ้าเฮาเบิ่งที่พระสัญญาของพระเขาหวังในพระสัญญาของพระเจ้าเฮาท่วงพระสัญญาของพระเจ้าเฮามีสันติสุขเฮามีใยสันติพี่น้องสรางพระเจ้าฟิลิปป์บทที่4ข้อที่4ก็สี่เขาบองพี่น้องว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่น้องให้เฮาหยังมูธนาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องซ่นชมยินดีพระเจ้า1เธสะโลนิกบทที่5ข้อ16ก็กเซนเดียวกัน พื่อจงสื่นสมยินดีอยู่เสมอพี่น้องชีวิคิเซียนเป็นชีวตที่สื่นสมยินดีคนสื่นสมยินดีได้ก็ต้องเป็นคนที่พี่น้องคนที่มีความหวังคนที่พิหวังจะสื่นสมยินดีบ่ได้พี่น้องพี่น้องเคยเบิ่งนกีฬาบ่ทีละเขาแข่งขันทีมใด้เขาได้สนะพี่น้องทีมนั้นจะดีใจหลายเนาะจักแลนจักเต้นจักดีดแต่ทีมไดจีเซียไสเป็นอะพี่น้องห้องไห้ล้มลงค่าเดินทาเป็นวานเตะ้านสงพี่น้องเคยเบิ่งนเขาประกวดนางงาม คนที่ได้ที่หนึ่งเขายัางพี่น้องดีใจแต่คนที่ตกรอบอยังพี่น้องเสียใจเพราะฉะนั้นพีติสุขสิคริสเตียนเท่านั้นพี่น้องเป็นสิ่งที่มีความหวงังทั้งจากโลกนี้ไปหวงังได้ไปอยู่กับพระเจ้าอยู่ในโลกหวงัวงว่าพระเจ้ายังพี่น้องปกปักรักษาเลี้ยงดูเบิ่งแง่งสิ่งของเาและบ่แม่นว่าเฮาหวังแบบว่าเขาเอิ้นหวังแบบรวมๆแนึงเรงแบบพระเจ้าสอยเฮาบ่ได้พระเจ้าสอยเฮาได้แท้พี่น้อง พระเจ้าเป็นพระเจ้าอย่างพี่น้องผู้ทรงชีวิตยอยู่พระองสาคนสถิตยอยู่ทุกที่ทุกบ่อนในเวลาเดียวกันและมีฤทธิ์อำนาจสามารถเหตุใดทุกอย่างนี่คือพี่น้องวางวอยู่และอันสุดท้ายพี่น้องควอมหักคนว่้มี่วามเสือความหวังหรือความหักแต่สิ่งที่ใหญ่กลัวเป็นความหากักเพราะฉะนั้นพี่น้องความหักในเฮาหักไปเนี่ยมื้อนี่เขาได้สรุปอยู่มี่อยู่สามหักพี่น้องหักที่หนึ่งคือหักพระเจ้าพี่น,อน้อง ในขณะที่เราดำเนินชีวิตในโลกนี้พี่น้องพระเจ้าหักเข้าก่อนพระเจ้าเลือกเข้าพระเจ้าหักเขาแต่เขาก็ต้องหักตอบพปะองด้วยหักพระเจ้านี้พี่น้องพระข้ามของพระเจ้าได้กล่าวอยู่ในมัทธิวบทที่22ข้อ37-40บอกว่าจงหักองค์โบเป็นเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดควาขึิดของเจ้าเนาะข้อที่2มันเป็จงหักเพื่อนบ้านเมือนหักตัวเองเพราะฉะนั้นน้องหักพระเจ้านี่คนที่หักพระเจ้าอย่างพี่น้องอยากอยู่ใกล้พระเจ้าอยากสนิทลง ยำเก่งพระเจ้าเสื้อฟังพระเจ้าคนยากพระเจ้าคนยากพระเจ้าคือคนอยากยังเงานมัสการพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์พระเจ้ารับใช้พระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าคนที่หากพระเจ้านี้พี่น้องพระคัมภีร์ของพระเจ้าได้กล่าวว่ายยฮันบทที่สิบสี่พี่น้องคอเสอดและคอสซซาบอกว่าผู้ที่หักข้าในีต้องเสื้อฟังเนาะกฎบัญญัติของเ้าไม้เขาเสื้อฟังพระคัมภีร์พระเจ้าพระเจ้าบอกยังเลยเห็ุนั่นคือคนที่หากพระเจ้าพี่น้อง บูมเป็นทางแต่ปากเนาะพระเจ้าบอกไปประกาศข่าวประเสริฐกบูไปพระเจ้าให้ยังพี่น้องไปนมัสการพระเจ้ากบูไปพระเจ้าให้ซอยเรือคนอยากคนจนเขากรบโเหตุซอยเรือู้รับใส่พระเจ้าซอยเรือสังคมบัานเมืองเขากรบโบสวยเนาะคนที่ักพระเจ้าคือเสือฟังพระเจ้าโบเหตุพิษพระคำของพระเจ้าเพราะฉะนั้นพี่น้องและกรรลับใส่พระเจ้าแต่คือคนอยากพระเจ้าสองนี่หักพี่น้องได้คมเสือพี่น้องพี่น้องควมได้คมเสือหมายถึงคนอยู่ในกิจจักพี่น้อง ู้ที่เสือพระเจ้านำก,กันอยู่ในกิจจักเขารับใสหรือกิจจักอื่นประเทศอื่นแข้งอื่นพระเจ้าก็กให้หาัาเนาะเขาบูมเป็นกิเยสใจแคบ่นองเขาเป็นกิเยสใจกว้างเฮ็ดตั้มมาข้ามของพระเจ้าพี่น้องรวมในคนเสือพระคัมพีเนาะคาร์เตียบ,บอกว่าตั้มที่มีโอกาสให้เจ้าเฮ็ดดีกับคนทางปวงเป็นต้นแม้นครอบครัวที่ห่วมในคนเสือเนางอาจจะอยู่บทเฮาบทอ,อื่นแข้งอื่นประเทศอื่นท่านนีเนาง เขามีความต้องการเข้าสามารถซอยได้เข้ากระซอยผู้รับใ้เป็นซอบอ,อยู่โบดอื่นประเทศอื่นเ้ี่้าเข้าซอยได้เขากระซอย,อซอยแต่เริ่มต้นจากบัวเท่ากอดความหักแท้ต้องแสดงโดยการกระทําและหักคนทั่ว,วไปพี่น้องคนที่ยังบุรีเสือพระเจ้าแต่เป็นมนุษย์คือกันเป็นเผื่อรวมศาสตร์หรือศาสตร์อื่นเผ่าอ,อื่นพระเจ้าก็ให้องหักคือกัน,นพี่น้องเผื่อบาทเนาอคนอื่นแสดงพี่น้องเขาต้องเป็นคนขีเซียนและต้องเป็นคนใจกว้าง พิเสีนั้นเป็นคนที่เหตุตามประคำของพระเจ้าบ่ได้เหตุตามเนื้อหนังตามความต้องการของตนเองเพอะสักขอ,อนุนใจพี่น้องเนาะและขานอยเส้นเดียวกันและความหักในต้องหักด้วยใจจริงเลยพี่น้องรมบทที่สิบสองขอที่เก่าจงหักด้วยใจจริงจงเกียรติสร้างสิ่งส่วจงยึดมั่นในสิ่งที่ดีเนาะคนปัจจุบันนี่พี่น้องหักกันกับพวกเธอกระหลออล่วงกันเนาะบริ์หักกันกระเหตือหักถือต่มถือตุนเนาะคนสีจริงใจกระเสียใจสุดท้ายมา สังคมปัจจุบันแต่ในสังคมกิเตียนในคนของพระเจ้าห้องบุคคลเป็นอย่างนั้นพี่น้องและกขบ่เป็นหักแต่ปากนะหากักโดยการกระทําเนา่องยุหันบท3า้ขอ18ถ้าพี่น้องอ่านจากขอ17ไปเห็นที่เห็นแจ้งเพราะฉะนั้นพี่น้องที่หักบนยิงสําคัญในการดําเนินสิตคริตียนของจุดสําคัญในการดําเนินสิตของกิเตียนของเฮานี่อยู่3ามสิ่งพี่น้องถึงห้องิมนีหลายอย่างก็อยะถ้าขาดตัวนี้คือว่าห้องบสามารถที่จะกล่าวไปได้คือยังพี่น้อง หนึ่งคมเสือ่อสองคมหวังในสามคมหักสี่ของขนอยจะทานทั้งหลายได้ดำเนินชีวิตมีพื้นฐานสําคัญจากพระคําของพระเจ้าตอนนี้บอกดือบอกถ้า่านมาเฮาได้ดำเนินชีวิตอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้าถ้าหากเฮ้าบริถือสําคัญเมื่อนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้เตือนขนอยจะทานทั้งหลายที่เฮาสิจะเริมตนใหม่และเสื้อฟังถอยคําของตรงอีกข้างหนึง่งให้มีโอกาสในอธิษฐานด้วยกันพี่น้องพระเจ้าพิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถอยคําของพระองค์ที่มาถึงสิ่งของขนอยและกน้องทุกท่าน ในหนึ่งกุลิโตบทตรีสิบสามข้อสิบสามนี้คงดูยวยพระให้เกิดผลเป็นจริงในสิ่งของก้อนลอยเดพี่น้องทุกทุกคนที่มีโอกาสได้ฟังถ้อยคําของโปรงนี้ให้เป็นพ,พนราพรสละสิ่งของก้อนลอยทั้งหลายและของก้อนลอยทั้งหลายได้แบ่งปันพราพรนี้ให้กับคนอื่นด้วยเช่นเดียวกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน